ไปดูบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลกันบ้างนะคะวันนี้ได้มีการเชิญทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกรณีการสำรวจปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาทาง NBT ของเรามีการถ่ายทอดสดด้วยตอนนี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็บรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรเราจะไปติดตามกับคุณนพดลพรสิริค่ะรายงานมาจากทำเนียบรัฐบาลคุณนพดลเชิญค่ะ
ครับที่เวทีเสวนาพลังงานเพื่อหาทางออกในการเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับตลอด สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการนำข้อมูลต่างๆมาหักล้างกันซึ่งภาครัฐก็ยืนยันว่าข้อมูลต่างๆที่นำมาเสนอวันนี้นะครับก็จะมีการทำให้ประชาชนได้เข้าใจ ด้านพลังงานมากขึ้นขณะเดียวกันการเดินหน้าเปิดสัมปทานรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะให้นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตัดสินใจครับ เวทีเสวนาเดินหน้าประเทศไทยประเทศไทยเพื่อความมั่นคงทางพลังงานที่ทำเนียบรัฐบาลเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและเสร็จสิ้นลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับโดย มีการแบ่งผู้เสวนาออกเป็นสองฝ่ายมีตัวแทนจากภาครัฐและก็ภาคประชาชนเข้าร่วมสังเกตการอาทิหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรี โดยฝ่ายที่คัดค้านการเปิดสัมปทานนะครับคือนายธีรชัยภูวนาถธรานุบาลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เป็นคนตั้งคำถามบนเวทีนะครับโดยระบุว่าจากการที่กระทรวงพลังงานให้เอกชนได้รับสิทธิ์สำรวจแปลงปิโตรเลียมที่มีศักยภาพสูงในอ่าวไทยจำนวนสามแปลง สามารถนำระบบแบ่งปันผลผลิตหรือ พี เอส ซี มาใช้ได้นั้นภาคประชาชนมีความเป็นห่วงถึงความโปร่งใสและผลประโยชน์ของรัฐที่อาจหายไปจึงเสนอแนะให้ภาครัฐแก้กฎหมายและตั้งกติกาสำหรับการเปิดสัมปทานใหม่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าระบบ พี เอส ซี เป็นระบบที่ทำให้เกิดการประมูลแข่งขันของภาคเอกชนและทำให้ประเทศชาติได้รับประโยชน์สูงสุดมากกว่าระบบ Thailand ทรี Plus ขณะขณะที่นายครุจิตนาคอนทัพรองปลัดกระทรวงพลังงานนะครับได้ยืนยันว่าปริมาณก๊าซในประเทศไทยจะหมดลงในอีกเจ็ดปีข้างหน้าหากไม่มีการเปิดสัมปทานรอบใหม่สะท้อนได้จากความต้องการใช้ปัจจุบันที่ใช้อยู่ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตต่อปีแต่การเปิดสัมปทานครั้งที่ผ่านมา มีการให้เอกให้เอกชนสำรวจแปลงปิโตรเลียมไปแล้ว ยี่สิบแปด แปลงมีเพียงแปลงเดียวเท่านั้นนะครับที่มีปริมาณปิโตรเลียมสูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น ลูกบาศก์ฟุตต่อปี ส่วนข้อเสนอของภาคประชาชนที่ต้องการให้เปลี่ยนไปใช้ระบบ พี เอส ซี เนื่องจากมองว่ารัฐสูญเสียรายได้ภาษีนั้นสามารถแก้ไขด้วยการเปลี่ยนหลักเกณฑ์บางข้อแต่ไม่จำเป็นต้องแก้ภาษีพรบเงินได้ปิโตรเลียมทั้งระบบ ซึ่งตลอดการเสวนาในช่วงเช้าครับได้มีการนำเสนอข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายโดยบรรยากาศโดยทั่วไปถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ ขณะที่นายณรงค์ชัยอัครเสรณีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานยืนยันว่าพรบปิโตรเลียมฉบับปัจจุบันเป็นฉบับที่ปรับปรุงมาแล้วห้าครั้งและมีความเหมาะสมสร้างประโยชน์ให้กับประเทศสูงสุด ส่วนที่มีการโต้แย้งจากภาคประชาชนว่าบางมาตราในพรบปิโตรเลียมทำให้รัฐเสียประโยชน์ขณะนี้สภาปฏิรูปแห่งชาติอยู่ระหว่างการแก้ไขให้มีความทันสมัยมากขึ้น โดยสุดท้ายได้คาดหวังว่าเวทีในวันนี้นะครับจะเป็นบทสรุปสุดท้ายและทำให้ประชาชนได้รับความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเปิดสัมปทานรอบใหม่และยังยืนยันว่าจะเปิดให้เอกชนเข้ามาเปิดเข้ามาและขอรับสิทธิสำรวจได้จนถึงวันที่ สิบหก มีนานี้ตามเดิมนะครับ และหลังจากนี้นะครับการตัดสินใจว่าจะมีการเปิดสัมปทานรอบที่ ยี่สิบเอ็ด หรือไม่ก็จะให้เป็น นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตัดสินใจครับ ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเปิดเผยเปิดเผยว่าขณะนี้ไม่ห่วงสถานการณ์ทางการเมืองที่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มพลังงานซึ่งการจัดเวทีในวันนี้ควรพูดคุยแก้ไขให้ชัดเจนพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลหวังดีต่อบ้านเมืองอย่างไรก็ตามหากวันนี้ไม่ได้ข้อสรุปก็จะต้องทำโพลเพื่อสำรวจความคิดเห็นของประชาชน และหากกลุ่มต่อต้านไม่ยอมรับก็จะต้องยึดผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นหลัก ครับสำหรับเวทีนี้นะครับในช่วงบ่ายก็จะมีการเปิดโอกาสให้ประชาชนรวมถึงภาคส่วนต่างๆได้ตั้งคำถามเพื่อที่จะหาทางออกการสำรวจปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ไปด้วยกันนะครับและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศล่าสุดจากตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณคุณนพดลค่ะ
ค่ะและภายหลังจากที่ทางกระทรวงพลังงานได้เปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเองนะคะสามารถที่จะขอสิทธิ์ในการสำรวจปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด ก็มีคำถามเกิดขึ้นในสังคมมากมายทีเดียวว่า
อืม
วิธีการเปิดสัมปทานจะเป็นในรูปแบบใดเพื่อที่จะให้ประเทศไทยได้รับผลประโยชน์มากที่สุดไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ค่ะ
ปริมาณก๊าซธรรมชาติภายในประเทศที่ลดน้อยลงในช่วง สิบ ปีนี้ ทำให้กระทรวงพลังงานตัดสินใจเดินหน้าเปิดสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด โดยดำเนินการภายใต้รูปแบบ Thailand ทรี Plus ซึ่งเป็นรูปแบบที่หลายฝ่ายศึกษาว่าเหมาะสมกับประเทศไทยมากที่สุด เนื่องจากในไทยมีปริมาณปิโตรเลียมไม่มากนัก ประกอบกับหลุมปิโตรเลียมมีขนาดเล็ก หากใช้ระบบแบ่งปันผลผลิตหรือ พี เอส ซี อาจไม่จูงใจให้เอกชนเข้ามาขอสิทธิ์สำรวจ เพราะเม็ดเงินที่ใช้ในการลงทุนไม่คุ้มค่ากับปริมาณปิโตรเลียมที่จะได้รับ รวมถึงยังไม่มีกฎหมายด้านการบริหารจัดการรองรับระบบ พี เอส ซี ปัจจุบันระบบสัมปทานแบบ Thailand ทรี Plus ได้ปรับเปลี่ยนอัตราผลประโยชน์ที่จะต้องส่งเข้ารัฐให้เพิ่มขึ้นเป็นกว่าร้อยละ เจ็ดสิบ ซึ่งมาจากค่าภาคหลวงปิโตรเลียมที่เก็บจากปริมาณการผลิต ภาษีเงินได้ปิโตรเลียมโดยจะเรียกเก็บในอัตราร้อยละ ห้าสิบ และการเรียกเก็บผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษจากกำไรส่วนเกินในอัตราร้อยละ ศูนย์ถึงเจ็ดสิบห้า ซึ่งเป็นอัตราก้าวหน้าสะท้อนได้จากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และสามารถจัดเก็บรายได้ภาษีปิโตรเลียมได้ถึง สองแสนสามพันห้าร้อยสิบเก้า ล้านบาท
ไม่ว่าจะเป็นระบบสัมปทานปิโตรเลียม หรือระบบแบ่งปันผลผลิตหรือ พี เอส ซี เนี่ยนะคะในสาระสำคัญแล้วเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยนะคะเพราะว่าเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทนให้กับรัฐทั้งสองระบบเราสามารถที่จะมากำหนดได้นะคะว่าจะกำหนดจัดเก็บรายได้ของรัฐอยู่ที่เท่าไหร่นะคะอย่างของ Thailand ทรีเนี่ยเรื่องของค่าภาคหลวงเราก็กำหนดเป็นขั้นบันไดอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือผลิตมากเก็บมากผลิตน้อยเก็บน้อยแล้วก็เรื่องของภาษีเงินได้ปิโตรเลียมเรากำหนดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งจัดเก็บโดยกรมสรรพากรแต่เห็นไหมคะว่าภาษีเงินได้ นิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาหรือธุรกิจอื่นนะคะเขาเก็บอยู่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ภาษีเงินได้ปิโตรเลียมมันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เลยผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษก็เหมือนเป็นภาษีตัวที่สองค่ะถ้าผลิตได้เกินกว่าที่กำหนดนะคะบริษัทผู้รับสัมปทานจะต้องมาจ่ายเงินผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษให้กับรัฐนะคะ
ส่วนความกังวลระบบสัมปทานจะให้กรรมสิทธิ์ในปิโตรเลียมแก่เอกชนทั้งหมดนั้นข้อเท็จจริงตามพรบปิโตรเลียม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ระบุไว้ชัดเจนว่าปิโตรเลียมเป็นสมบัติของรัฐสิทธิในการสัมปทานปิโตรเลียมไม่สามารถขายทอดได้ และรัฐมีอำนาจสมบูรณ์ที่จะเพิกถอนสัมปทาน ดังนั้นหากผู้ได้รับสิทธิสำรวจปิโตรเลียมพบปิโตรเลียมมากก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศตามไปด้วย ล่าสุดกระทรวงพลังงานได้ยื่นข้อเสนอให้ผู้ได้รับสิทธิสำรวจแปลงปิโตรเลียมในอ่าวไทยที่คาดว่าจะมีปริมาณปิโตรเลียมจำนวนมากสามแปลงสามารถยื่นเปลี่ยนระบบการจัดเก็บผลประโยชน์เข้ารัฐเป็นแบบ พี เอส ซี ได้ภายในสี่ปีแรกของระยะเวลาการสำรวจ ซึ่งระหว่างนี้ภาครัฐก็จะดำเนินการร่างกฎหมายเพื่อรองรับระบบ พี เอส ซี ไปด้วยเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
มาดูเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณกันบ้างนะคะ หลังจากที่หลายฝ่ายบอกว่า